ฆาตกรต่อเนื่องมักมีปมในใจตั้งแต่วัยเด็ก ถูกทอดทิ้ง ขาดความอบอุ่น พวกเขาจึงแสดงความรุนแรงออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น เผื่อจะได้รับความรักที่ต้องการ พฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นในวัยเด็ก หากไม่แก้ไขมันอาจนำไปสู่การก่ออาชญากรรม ทำร้ายผู้อื่นไม่ต่างจากปีศาจร้าย ฆาตกรต่อเนื่องแห่งฝรั่งเศส ฉายาสัตว์ร้ายแห่งบาสติล กีจอร์จ นักฆ่าข่มขืนที่ก่อเหตุเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น แต่เจ้าหน้าที่ไม่เคยสนใจ ส่งเขาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สุดท้ายกีกลายเป็นชายผู้สร้างความสยองขวัญในเมืองปารีส เพราะได้สังหารหญิงสาวไปถึงเจ็ดราย กว่าทางการจะจับกุมเขาได้ กีจอร์จเป็นลูกครึ่งอเมริกันฝรั่งเศส พ่อของเขาเป็นพ่อครัวกองทัพอเมริกาที่มาประจำการในฝรั่งเศสและพบกับแม่ กีมีพี่ชายคนหนึ่ง ซึ่งแม่เลือกที่จะพาลูกคนโตไปอเมริกากับพ่อ เพราะเขามีผิวขาว เด็กน้อยกีที่มีผิวดำเลยถูกทอดทิ้งให้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสชุบเลี้ยงแทน ในเวลาต่อมาได้มีครอบครัวอุปถัมภ์รับเลี้ยงเด็กผิวดำคนนี้ ครอบครัวนี้มีเด็กๆที่รับมาดูแลถึง สิบสอง คน นั่นทำให้กีรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความรักเพียงพอ การขาดความอบอุ่นสู่การใช้ความรุนแรง กีใช้เวลาว่างทรมานสัตว์เล็กหลังบ้าน และเมื่ออายุเพียง สิบสี่ ปี เขาก็บีบคอพยายามฆ่าน้องสาวที่ครอบครัวอุปถัมภ์รับเลี้ยงมาโดยเหยื่อรายนี้มีอาการบกพร่องทางสมอง ในเวลาต่อมาเขาบีบคอพยายามฆ่าน้องสาวอีกคน คราวนี้เขาถูกส่งไปให้เจ้าหน้าที่ดูแล และไม่ประสงค์จะรับเลี้ยงเด็กหนุ่มคนนี้อีกต่อไป แท้จริงแล้วเจ้าหน้าที่น่าจะรู้ดีว่ากีจอร์จมีปัญหาในสภาพจิตใจและแสดงออกด้วยการต่อต้านสังคม แต่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจกลับส่งเขาเข้าสถานดัดสันดานเมื่อพ้นโทษออกมาเขาต้องอยู่เปล่าเปลี่ยว พึ่งแอลกอฮอล์ มีสภาพจิตใจหดหู่ เขาใช้ชีวิตในฝรั่งเศสเป็นขาประจำกับการเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น จากการก่ออาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ ก่อนหน้าจะฆ่าคนครั้งแรก กีมีประวัติชอบไล่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง เคยใช้มีดฟันหน้าให้เหยื่อเสียโฉม หลายครั้งเขาข่มขืนและบีบคอ แต่เหยื่อเหล่านั้นยังไม่เสียชีวิต กลับรอดไปแจ้งความให้กีโดนจับ แต่เมื่ออยู่ในคุกเขากลับรับโทษอันแสนสั้น เพราะทำตัวเป็นนักโทษพฤติกรรมดี ทำให้เขาออกมาสู่โลกภายนอก และก็กลับไปก่อเหตุเป็นวงจรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เสมอ กีเป็นคนฉลาด มีเสน่ห์ นี่เป็นคุณสมบัติเด่นของฆาตกรต่อเนื่อง มันทำให้เขาหลอกคนอื่นได้ง่าย วางแผนเก่ง ซ่อนความโหดร้ายได้อย่างมิดชิด เหยื่อรายแรกที่เขาฆ่าเป็นนักศึกษาที่กำลังไปสัมภาษณ์ทำงานพาร์ทไทม์ กีหมกมุ่นกับผู้หญิงผมบลอนด์สีขาว คาดว่าน่าจะสะท้อนภาพลักษณ์ของแม่ตัวเอง เห็นเหยื่อเดินผ่าน กีสะกดรอยตามจนบุกไปถึงห้อง แล้วเข้าไปจับหญิงสาวมัด ก่อนจะลงมือข่มขืนแล้วปาดคอเหยื่อ ปล่อยให้นอนเลือดไหลจนตาย โดยที่เขาจ้องมองอย่างสะใจ ในเวลาต่อมาเขาไล่ฆ่าหญิงสาวจนสร้างความสะพรึงกลัวให้กับคนปารีส สื่อเรียกขานเขาหลายฉายา แต่ชื่อที่โด่งดังสุดคือสัตว์ร้ายแห่งบาสติล เพราะเขามักจะก่อเหตุในย่านบาสติล ซึ่งเป็นย่านเริ่มต้นการปฏิวัติฝรั่งเศส เจ้าหน้าที่ตำรวจล้มเหลวในการโยงเขาเข้ากับการข่มขืนหญิงสาวเป็นจำนวนมาก แม้จะมีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่ปรากฏในตัวศพอย่างแน่นหนา แต่ตำรวจฝรั่งเศสกลับละเลยความสนใจ ทำให้มีเหยื่อเสียชีวิตเพิ่มโดยไม่จำเป็น แต่แล้วเมื่อสังคมและสื่อกดดันอย่างหนัก เจ้าหน้าที่จึงหันมาสนใจเหยื่อที่เสียชีวิตจากการข่มขืน มีการตรวจสอบพบ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายตรงกันหลายศพ และความที่กีเคยถูกจับเข้าคุกมาแล้ว ทำให้ตำรวจมีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของเขา เมื่อทุกอย่างลงตัว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานก็บุกจับสัตว์ร้ายตนนี้ไว้ได้ ยุติความกลัวให้กับคนทั้งฝรั่งเศสได้สำเร็จ กีสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าข่มขืนผู้หญิงไปเจ็ดคน แต่ขณะขึ้นศาลเขาดันกลับคำให้การและปฏิเสธความผิดทั้งหมด โดยชี้ว่าที่รับสารภาพในชั้นสอบสวนเพราะถูกตำรวจซ้อม มิหนำซ้ำสัตว์ร้ายรายนี้ยังพยายามจะแหกคุกพร้อมเพื่อนร่วมห้องขัง โดยใช้เลื่อยตะไบลูกกรง โชคดีที่ผู้คุมมาพบซะก่อน ระหว่างการไต่สวนคดีนี้ เจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังมาอารักขานักโทษคนนี้ เพื่อป้องกันญาติของเหยื่อที่มานั่งฟังจะรุมทำร้ายและป้องกันกีแหกคุกด้วย เมื่อการไต่สวนดำเนินไปอย่างเข้มข้น สุดท้ายกีจอร์จก็ร้องไห้แล้วรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุทั้งหมด รับว่าเขาคือสัตว์ร้ายแห่งบาสติลที่สังคมหวาดผวามาหลายปีนี่เอง จำคุกตลอดชีวิตคือโทษที่เขาได้รับ ทุกวันนี้กียังคงอยู่ในเรือนจำ จิตแพทย์ยืนยันว่าเขาไม่ได้บ้า สติปกติเหมือนฆาตกรต่อเนื่องหลายคน เขาเคยบอกจิตแพทย์ไว้ว่า ให้ผมอยู่ในคุกน่ะดีแล้ว ถ้าให้ผมออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ ผมคือตัวอันตรายดีๆนี่เอง นี่คือเรื่องราวสุดสยองขวัญในฝรั่งเศส เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่กลายเป็นตำนานแห่งความเลวร้ายของประเทศที่สังคมจะจดจำความโหดร้ายของกีจอร์จไปชั่วกาล